สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wenwer
เวิร์นเวอร์
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง VICTON นั่นเอง
ใช่ชื่อเพลงว่า
What I Said
ก็คือเพิ่งปล่อยมาวันนี้วันที่ 11นะคะ
มาพร้อมกับ Treasure G Idol
ใช่
และ
T1419
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำให้ทุกคนดูนะคะ
<laughs> ใช่ ก็ต้องบอกว่าวงนี้เนี่ย ก็คือจำชื่อสมาชิกได้ไม่ครบทุกคน เพราะว่าไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้น อย่างเราก็คืออย่างพี่ซึงอูเนี่ย เคยเห็นจำได้อยู่ คือหน้าเขาคือเราจำได้ แล้วเราก็จะส่วนคนที่เราชอบในวงอ่ะ คือเซจุนกับซูบิน แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ย ก็คือแบบไม่รู้
รู้
ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็เคยส่งมาว่าแบบว่า เฮ้ย คนนี้ดีชอบคนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ดูนาน
ฉันลืมแล้วว่าฉันชอบใคร
ก็ลืมว่าคนที่เราชอบอ่ะ ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แต่จำได้ว่าเคยส่งให้คือเพลง Mayday นั่นแหละ
ใช่
แต่เพลงดีจริง Mayday อะชอบมาก
อย่ารอช้าเรามาร
ไปฟังเพลง
อดูเพลงนี้ดีกว่า ฉันเนี่ยก็กลัวเหมือนกัน ฉันอาจจะจำหน้าเซจุนกับซูบินไม่ได้แล้วก็ได้ <laughs> หมายถึงว่าพอเป็น MV นี้ก็แบบไม่รู้อะไรเงี้ย โหพี่ซึงอูหล่อเกินไปหรือเปล่า
รอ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 โอ้คอไอ้นั้นมากเลยอ่ะ
โอ
คอแบบ
้
กดกระดุมมาแม่เสียงเขาดีเนาะเขาสักตรงนี้ด้วยเหรอ
นี่หรือเปล่า ตอนแรกอะเธอเหมือนจะชอบคนนี้
น่าจะใช่
แต่เราจำชื่อไม่ได้แล้ว ถ้าที่เธอส่งมาให้เราจำได้ว่าเธอชอบคนนี้
ช่วงนั้นชอบผู้ชายแรปดุโอ้คนนี้เดียวโอ้
ซูบินโหดุมาก
เมื่อกี้คือจูบิดเหรอโอ้ดีอ่ะโอ้ยหล่อจังอ่ะ
แต่ดีมากเลยอะ
แล้วเมื่อกี้คือใคร
โอ้ยฉันตอนนี้ฉันมองไม่ได้
ดีอ่ะชอบผู้ชายที่สีผมแล้วแหละเนี่ย
ไม่ก็เซจุนหรือเปล่า น่าจะเซจุน
ดีมากเลยอ่ะ
ทุกคนโตขึ้นเยอะมากอะ
วันนี้ก็ดีดีทุกคนเลยครับ
ซูบิน
เสียงเขาดีทั้งวงเลยเนาะใช่แล้วแหละคนนี้แหละ
เนี่ยคือคนที่เธอชอบ
ช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่าชอบแรปไลน์งงงงไหมงง คนนี้ดี
โตกันแบบขึ้นเยอะมาก
อื้อหือ ดุจริง เพลงเขานั้นดีนะ
แต่เราว่ามันไอ้นี่อยู่นะ
เออ
โอ้ซูบินกับเซจุน โอ้ไม่ได้ดูนานพอมาดูทีโอ
เขาดีทุกคนเลยอ่ะ แต่แบบฉันไม่รู้ชื่อ
ทุกคนหล่อขึ้นเยอะมาก แบบอือหือ อื้อหืออื้อหือเซจุน
ดีดีมาก พี่ซึงอูก็ดี
ถ้าไม่ผิดนะเราว่าเราจำได้ สรุปผู้ผิด
สรุปไปได้ชื่อนี้
สรุปไม่ใช่ชื่อพี่ซึอูงงเลย
คนนี้ดีอ่ะ เพราะว่าฉันชอบผู้ชายที่สีผมปะกับแล็บลายอ่ะมีอยู่สองอย่าง
ใช่แหละ อืม
อืม
แต่เราว่าโทนสีของภาพมันโอเคเนาะ
ใช่มันดี
มันดูเข้ากันแบบไอ้นี่มากๆเลยอะ
เข้ากับแต่ละคนอ่ะ
ใช่ใช่แบบว่าพอถ่าย
อืม
close up อะมันโอเคอะ
วันนี้คือดีมาก
โอ้ซูบินโอ้
โอ้ ท่อนเมื่อกี้อะ <laughs> ดีค่ะ ดีมากๆค่ะ
ดีเลิศค่ะ
อุ้ย
แต่เราอะพูดตรงๆเลยนะเรายังติดภาพตอนเพลงเดบิวต์ครั้งแรกอยู่ ซึ่งตอนนั้นนะเพลงมันจะใส
เราเออ
ออกใสๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เคยฟังเลยของVICTONยกเว้นเมเดย์แล้วก็เพลงเมื่อกี้เลย
ไม่แต่เธอตอนที่เธอฟังคือมันดุแล้วไงคือหมายถึงว่าทุกคนเป็นแบบสไตล์ดุแล้วไงแต่ตอนที่เราฟังตอนเดบิวต์ครั้งแรกอ่ะ
เออเออ
มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะมันสดใสแต่เพลงติดหูนะเพลงเดบิวต์คือเราชอบมากไงเพลงเนี้ย
มันก็คือแบบสมัยเด็กๆใช่ไหม อ๋อ
คือแบบว่าติดหูอะไรเงี้ยเออ
เออค่อยไปฟังค่อยไปฟัง
เออเดี๋ยวให้ลองฟังคือดีพูดเลยว่าดีติดหูจริงเพลงดีติดหูแต่ MV อันนี้ก็คือดี
ดี ดีมากทุกคนแล้วก็ทุกคนก็คือดีมากดีแบบโอ้
โอ้ทุกคนหล่อจริงอะหล่อมาก
ถ้านับจากคำพูดอะต้องนับว่าพูดคำว่าหล่อไปกี่ครั้งดีไปกี่ครั้งนี่พูดจนพร่ำเพรื่อมาก
ๆคือแบบ โตขึ้นลุคที่ไอ้นี่ขึ้น
ลุคดีเนาะ
แล้วชุดดำชุดทุกอย่างส่งเสริมแบบทุกสิ่งทุกอย่างโทนสี ไม่ได้ทำให้มันดูขัดกันอะมันไปด้วยกันหมดแล้วมันแบบ
อืม
โอ้หล่อโอ้โหตอนเห็นซูบินกับเซจุนอะคือแบบ
อันนี้ดีจริงดีแบบดีหล่อมาก
โอ้โห
งงมากแม่
ตายคือนี้อะหล่ออะไรขนาดนี้อะโอ้ยแต่พี่ซึงอูนี่กูกราบเลยนะกูพูดตรงๆกูกราบเลยเหมือนพ่ออะ
ดี
<laughs> คือว่าลูกพ่ออะลูกพ่อแบบถือไม้เรียวมาแล้วอะ
เออคือแบบ พี่ปลดกระดุมนะเสื้อเชิ้ตปลดกระดุมนั้นโอ้
แล้วเขาเป็นคนตัวสูงไง
มันเลยดูแบบ
แล้วแบบมีกล้าม
ทุกคนคะไม่ได้จริงๆค่ะขายมาเถอะค่ะ จะตกแล้วเข้าด้อมอีกแล้วเหรอ แค่นี้เราก็จนพอแล้วนะคะเอาไม่ใช่
ไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ได้นี่แต่เราจะติดตามเพลง
ใช่
แล้วเราก็จะ react ต่อไป
ใช่มันต้องดุต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเพลง
โอ้อยากรู้กันแต่คนแต่มันดุอะ
เม มี ดูดู
สายตานู่นนี่นั่นดูดุมาก
คือเพลงอ่ะไม่ได้ดุมากหรอกแต่แบบ inner อ่ะมันแบบ
ด้วยทุกอย่างอะ ชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยก็ทำให้ดูดุ
ชุด สุดยอดมากทุกคน
แต่ถามว่าชอบไหมชอบมากนี่พูด
นี่รู้สึกว่ามีความรู้สึกชอบเหมือนเพลงเมดีเลย <laughs> เอาเป็นว่าฉันเป็นคนชอบเพลงสไตล์นี้นั่นแหละจบ
เธอชอบประมาณนี้ไงมันก็ ไอ้นี่ไปอย่างเราอะ อาจจะไม่ได้นี่มากแต่หมายถึงว่า มันเวลาเราดูเราก็จะแบบหูหล่ออะไรเงี้ยก็จะ feel ว่า <laughs> คือแบบอาจจะไม่ได้ชอบแบบว่าต้องแบบกลับไปฟังแบบติดหูอะไรอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าแบบ
อืม
ก็จะชื่นชอบว่าเพลงมันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันดีจริงนะเพลงติดหูอยู่นะ
ติดติดมาก เอางี้แต่เราก็จะขอแวบไปดู MV ต่อ
ทุกคนวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย